สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปวลิสากันตสิน วันนี้จะมาพูดเรื่อง เราควรใส่ใจในบางเรื่อง ไม่ใช่เอาทุกเรื่องไปใส่ไว้ในใจค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ ได้อ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถ้าถามว่า หัวใจของคนเราคืออะไร ทุกคนจะตอบกันว่ายังไงคะ ถ้าให้พูดในทางวิทยาศาสตร์ หัวใจของคนเราคืออวัยวะที่คอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้เรามีชีวิต มีลมหายใจ และสามารถอยู่กันได้จนถึงทุกวันนี้ ถ้าให้พูดกันในด้านความรู้สึก หลายๆคนก็จะเปรียบหัวใจของคนเรากับกล่องหรือสมุดบันทึก ที่คอยเก็บเรื่องราว ความทรงจำ เหตุการณ์ต่างๆเอาไว้ ซึ่งในความทรงจำเหล่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีความทรงจำที่ดี แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปค่ะ เพราะบางครั้งเราก็จะเจอกับเรื่องที่ทำให้เราเศร้า เหนื่อย หรือท้อใจ ทำให้เราเสียใจ ไม่สบายใจ หรือเป็นกังวลบ้าง แต่นั่นก็ไม่แปลกค่ะ เพราะคนเราไม่สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะมีแต่เรื่องที่ดี มีความสุข หรือเรื่องที่ทำให้เราสบายใจเข้ามาในชีวิตของคนเรา เคยได้ยินหลายคนบอกว่า การที่เราใส่ใจในเรื่องต่างๆ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะการที่เราใส่ใจในเรื่องต่างๆ จะทำให้เราทำอะไรโดยที่คิดอยู่เสมอว่า สิ่งนั้นมีรายละเอียดอะไร มีความสำคัญอะไรบ้าง และนอกจากนี้นะคะ ยังจะช่วยให้เราให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะ แต่เรื่องนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกเสมอไปค่ะ เพราะว่าถ้าคนเราให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวมากเกินไป จนลืมที่จะให้ความสำคัญกับตัวเอง เอาทุกเรื่องที่ได้ยินมาใส่ใจ หรือคิดมากในทุกเรื่องที่ได้ยิน มันก็จะทำให้เราลืมที่จะใส่ใจตัวเอง ลืมว่าหัวใจของเรานั้นอึดอัดไหม ได้ดูหรือเปล่าว่าหัวใจของเรารู้สึกยังไงบ้าง มีความสุขไหม รู้สึกไม่ดีหรือเปล่า ไม่สบายใจไหม กังวลไหมที่ได้ยินเรื่องแบบนั้น บางทีมันอาจจะทำให้เราปิดใจจนไม่รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่พบเจอ ทั้งที่สิ่งนั้นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ สิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิต หรือแม้กระทั่ง สิ่งที่เรา สามารถ นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เป็นข้อคิด หรือเป็นความฝันของเราก็ได้ ดังนั้น เราควรที่จะคอยนึกอยู่เสมอว่าหัวใจของเรา ไม่ใช่ภาชนะที่จะสามารถใส่ทุกอย่างลงไปในนั้นได้ และที่สำคัญเราต้องหมั่นที่จะใส่ใจตัวเอง ดูว่าหัวใจของเราเก็บความทรงจำหรือเรื่องราวอะไรเอาไว้ ในความทรงจำของเรามีสิ่งที่เป็นเหมือนเรื่องที่ทำให้เราเศร้า เหนื่อย ท้อใจ หรือเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ เสียใจ หรือมีสิ่งที่เปรียบเสมือนขยะในความรู้สึกของเราหรือเปล่า ถ้ามี เราก็ควรจะเทสิ่งนั้นทิ้งออกไป สิ่งที่เป็นขยะทางความรู้สึก สิ่งที่ทำให้เราเศร้า สิ่งที่ทำให้เราเสียใจ ควรจะเทสิ่งนั้นออกไป และให้เหลือแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งที่มีคุณค่ากับเรา ความฝันของเรา หรือเรื่องดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ก่อนที่จะจบกันไปนะคะ เราอยากจะให้จำคำคำหนึ่งเอาไว้ค่ะ หัวใจของคนเรา เปรียบเสมือน สมุดบันทึกที่เราเลือกที่จะจดเรื่องราวดีๆเอาไว้ ความทรงจำที่สวยงาม ความฝันที่เราวาดฝันเอาไว้ หรือแม้แต่สิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตเรา ไม่ใช่ สิ่งที่เป็น เรื่องที่ทำให้เราเสียใจ ทำให้เรามีความทุกข์